ทดสอบ
อ้าวต่อไป <laughs> อ้าวคราวนี้คราวนี้ดูรูปสมการรูปทั่วไปนะครับสมการรูปทั่วไป เอ่อ เอ่อ เขียนก่อนนะครับสมการรูปทั่วไป สมการ รูปทั่วไป อ่า y เท่ากับ เอ่อ mx บวก c เปล่าอันเดิมอันเดิมนะครับอ่าสมการปกตินะครับสมการปกติ สมการปกติก็คือ take ซิกมาเข้าไปนะครับ นักเรียนก็ใส่ซิกมาเข้าไปก็เป็นซิกมา y มีค่าเท่ากับ m ซิกมา x บวก บวก cn บวก cn นะครับ อ่ามันมีสองสมการนะครับสมการ ปกติมีสองสมการก็อันที่ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่ง ต่อไปสมการที่สองก็เป็นซิกมา เอ่อซิกมา x y มีค่าเท่ากับ m ซิกมา x กำลังสอง บวก บวก c ซิกมา x อันนี้ก็เป็นสมการที่สองครับ เวลาเวลาเจอโจทย์ นักเรียนต้องเขียนสมการรูปทั่วไปก่อนแล้วก็สมการปกติ แล้วก็มาดูตารางทำเป็นตารางเป็นช่องๆนะครับ ทำเป็นตารางเป็นช่องๆเสร็จแล้วก็ ขีดเส้นทำเป็นช่องนะครับตาราง นะ อ่า อ่า ปิดไฟนะ อ่าต่อไปก็ดูนะครับ เดี๋ยวปรับว่ะ ไม่ปรับ ไม่ชนเหรอ เอาใหม่ <laughs> เลยไม่ได้ นี่ไง เลยเลย อ่า เล่นให้สนุกเลย สองว่า ไม่ตรงอ่าทำไม กดตัวนี้นะ เอ้ย เอ่อมีทั้งหมดกี่ช่อง หนึ่งตรงนี้ข้างล่าง x y ใช่ไหม หนึ่ง สอง <laughs> สาม อ่า ปรับหรือเปล่า เอาละ ก็ก็โอเค <laughs> นะ ก็ก็ใช้ได้แล้วตารางพอ อันนี้ก็เป็นพศ สีเขียวนี่นะกดนี้ป่ะ ด้านบนปากกา ลืมพศ อันนี้พศเท่าไหร่
สองห้าสามหก
อ่าสามหก สองห้าสามเจ็ด สองห้าสามแปด สองห้าสามเก้า สองห้าสี่ศูนย์ ไอ้ตรงนี้ก็คือค่าของ x นี่คือ y ช่องที่สามคือ x y ช่องสี่ อ่า x กำลังสอง อ่าเวลาเราสมมุติ x x โจทย์ให้มาว่า x x ให้มาไหม x เป็นตัวสมมุตินะครับตัวสมมุติว่ามันออกมากี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้า อะไรอยู่ตรงกลาง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตรงนี้ก็กลายเป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ไล่ไปอันนี้เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ต่อไปสามเก้ากับสี่ศูนย์หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง ต่อไปค่า y ค่า y โจทย์กำหนดมาให้แล้ว ห้าแปดอ่ะบอกครูมาเลยครับห้าแปด สิบสอง สิบห้า เท่าไหร่นะ ยี่สิบ ต่อไป x คูณ y คูณเลยนะครับคูณเลย ได้ลบสองคูณห้าตอบลบสิบลบหนึ่งคูณแปด ลบแปด สิบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้า ยี่สิบคูณสองสี่สิบ ต่อไป x กำลังสองนักเรียนก็ดูช่องนี้นะครับ ลบสองยกกำลังสองตอบสี่ ลบหนึ่งยกกำลังสองหนึ่งศูนย์ยกกำลังสองศูนย์หนึ่งยกกำลังสองหนึ่งสองยกกำลังสองสี่ต่อไปนักเรียนก็ summation ตั้งแต่ช่อง x ช่อง x เรารู้แล้วว่าเป็นอะไรครับ เอ่อ summation sigma x มีค่ากับศูนย์ อ่าต่อไป sigma y ไอ้ตรงนี้ x นะครับต่อไปเป็น sigma y sigma y ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หกสิบอ่าใส่ไปหกสิบ ต่อไป sigma xy sigma xy เท่ากับ สามสิบเจ็ด ต่อไป sigma x กำลังสอง sigma x กำลังสองมีค่ากับ สิบอ่ารวมกันแล้วมีค่ากับสิบเนี่ย แล้วนักเรียนก็เอาไปแทนนะครับเอาไปแทน เอาไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับเอาไปแทนสมการที่หนึ่ง เวลาเราแทนนักเรียนก็ดูจากค่าตรงนี้ทุกคนแทนเป็นใช่ไหม อ่าพอเราแทนค่าสมการที่หนึ่งต่อไปพอเราได้ได้ค่าสมการที่หนึ่งมาแล้วมันจะออกมา เราแทนเช่น ยกตัวอย่างนะครับซิกมา y ซิกมา y ตรงนี้ใช่ไหมเอาไปแทนตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหกสิบ นะครับเดี๋ยวครูไม่แทนนะครับให้เธอไปแทนเองจะได้ฝึกตรงนี้ ตรงนี้ซิกมา y เท่ากับหกสิบ เอ่อ m m ซิกมา x ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นศูนย์ n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ n n มีค่าเท่ากับ n มีค่าเท่ากับดูตรงไหนครับ ดูตรงชั้นพศ หนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะฉะนั้น n ตรงนี้จะเป็นห้า ตรงนี้หกสิบเพราะฉะนั้นเราตอบค่า c c มีค่าเท่ากับสิบสอง พอนักเรียนได้ค่า c แล้วเท่ากับสิบสองนักเรียนก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็เอาไปแทนในสมการที่สอง พอแทนสมการที่สองเมื่อกี้เราได้ค่า c นะครับสมการที่สองเราจะได้ค่า m ได้ค่า m เสร็จ ได้ m ได้ c ก็ไปแทนสมการรูปทั่วไปก็จะตอบ พอเราได้เรียบร้อยแล้ว โจทย์ถามว่าในการทำนายพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นักเรียนก็เพิ่มเพิ่มพศตรงนี้ไป ปีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็หมายเลขก็เป็นสาม สี่ ห้า ค่า x ก็เป็นห้าเอาไปแทน ก็ออกมาเป็นคำตอบ ไปฝึกเองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ให้นักเรียนฝึกเอง เพราะว่ามันเป็นการแทนค่าสมการ สำหรับม.ต้นที่เราเรียนมาแล้วนะครับ โอเคนะ อ่า เดี๋ยวมาทดสอบ